คนฟินแลนด์พูดเขียนเรียนในภาษาตัวเอง ก็ใช่ว่าจะมีความชำนาญในงานนั้นๆเสมอไปค่ะ แต่ละอาชีพ แต่ละที่มีทั้งคนทำงานมั่ว มีทั้งคนทำงานดี มีทั้งคนที่พร้อมจะเอารัดเอาเปรียบ มีทั้งคนที่เก่งเฉพาะทฤษฎี แต่บกพร่องในการปฏิบัติเพียบเลยค่ะ หมู่คนประเภทนี้นะคะ มีเหมือนกันทุกที่ทั่วโลกค่ะ ใช่ว่าจะมีแค่ฟินแลนด์เท่านั้นนะคะ แต่เพราะอ้อมอาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์ เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ คุณอาศัยอยู่ที่ฟินแลนด์ หากว่าคุณกำลังมองหางานสักที่ และคุณมั่นใจว่าคุณทำงานนั้นๆได้ ก็ขอให้คุณตัดสินใจไปสมัครเลยค่ะ จะได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันค่ะ อย่างน้อยคุณก็จะได้มีประสบการณ์นำประสบการณ์เหล่านี้ไปต่อยอดในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้อ้อมจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องการทำงานในประเทศฟินแลนด์ให้ฟังนะคะ แม้นฟินแลนด์จะเน้นความเท่าเทียมกัน แต่แต่ละที่ก็ใช่ว่าจะไม่มีกลุ่มคนเหล่านี้ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ อย่าว่าฝรั่งนินทาไม่เป็น เพราะฝรั่งบางคนหากประกวดก็คงได้โล่ค่ะ อ้อมไม่ได้ว่าฟินแลนด์ไม่ดีนะคะ แต่นี่คือการแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ อ้อมจึงอยากจะแชร์เพื่อให้ใครหลายๆคนฟังแล้วพิจารณาดูค่ะ คนฟินแลนด์บางคนไม่ชอบหากเราทำงานดีกว่าเขา จะมีการเขม่นกันขึ้นมาค่ะ บางคนกลั่นแกล้งด้วยคำพูดสำหรับอ้อมนะคะ การกลั่นแกล้งด้วยคำพูด มันมีผลทางความคิด ทางจิตใจ และมีผลระยะยาวค่ะ คนฟินส่วนมากจะไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะ แต่จะใช้ปากเป็นอาวุธ ในการพูด ในการคุย หรือตกลง งงไหมคะ คนฟินพูดแล้วหน้านิ่งด้วยค่ะ หากคุณจะแย้งอะไรกับคนฟิน คุณต้องให้เหตุผล และสามารถอธิบายการกระทำของคุณได้ว่า คุณทำอะไร คุณทำยังไง และคุณทำทำไม สิ่งนี้ที่จะทำให้คุณอยู่รอดในกลุ่มเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะคุณมีเหตุผลไม่พูดเรื่อยเปื่อย โดยไม่มีต้นสายปลายเหตุ อย่าเถียงข้างๆคูๆหากไม่มีอะไรจะพูดก็เงียบแล้วฟังค่ะ คนฟินเล่นไม่เป็น หากจะมีก็แค่ส่วนน้อยค่ะ งานก็อย่าทำเกินหน้าที่ และอย่าทำดีกว่าเกินหน้าเกินตา เพราะจะมีการอิจฉาตามมา หรือไม่ก็ พอเขาเห็นว่าเราทำงานดีกว่า จากที่เคยเป็นหน้าที่เขา ก็โยนมาให้เราทำเฉยเลย ที่กล่าวมาข้างต้นนี้ไม่ได้หมายถึงทุกที่นะคะ เป็นแค่บางที่บางอาชีพไม่ได้เหมารวมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คนฟินบางคนเรียนเก่งมาก แต่พอทำงานแล้วยืนงงก็มี บางคนใช้เวลาในการเรียนรู้งาน พอๆกันกับต่างชาติอย่างเราเลย ขึ้นอยู่กับคน ขึ้นอยู่กับความสนใจด้วย บางคนทำงานก็แค่ทำให้เสร็จๆไปวันๆ ก็เท่านั้นค่ะ โดยไม่ได้คิดอะไร เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้ดูถูกตัวเองนะคะว่า ฉันไม่เก่งภาษา ฉันคงทำงานได้ไม่ดี อย่าเลยนะคะ อย่าคิดแบบนี้ แต่คุณจงจำไว้ว่าคนฟินเนี่ยก็ไม่ได้เก่งไปกว่าคุณเท่าไหร่นะคะ แม้ว่าเขาจะเกิดและโตที่นี่ค่ะ เชื่อเหอะ ต่างชาติบางคนนะคะ มีดีกว่าเยอะเลย เช่นความสามารถ การศึกษา วิสัยทัศน์ อย่าอ่อนแอจนเกินไป เขาจะเหยียบได้ ให้รู้จักปกป้องตัวเอง ปกป้องสิทธิของตัวเอง ข้อนี้สำคัญนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สู้ๆนะ